สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งทางช่อง KritInfra นะครับสำหรับในวันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันเกี่ยวกับในส่วนของโครงการรถไฟไทย โครงการทางรถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ หรือบ้านไผ่มุกดาหารนครพนม แล้วก็จะอัปเดตกันสำหรับโครงการรถไฟทางคู่สายต่างๆ ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีความคืบหน้าเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับในแต่ละสายแต่ละเส้นทางเนาะโดยก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันก่อนไว้ด้วยนะครับผม สำหรับข่าวแรกนะครับที่เราจะนำมาอัปเดตกันนะครับก็จะเป็นความคืบหน้าทางด้านของโครงการทางรถไฟสายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของกับเส้นทางบ้านไผ่มุกดาหารนครพนมนะครับโดยเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับการรถไฟเนี่ยก็ได้มีการเปิดให้เอกชนได้ยื่นข้อเสนอและเสนอราคากลางทางระบบอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงยื่นข้อเสนอทางด้านเทคนิคในการก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของระยะทาง 323 กิโลเมตรวงเงินก่อสร้างประมาณ 72,900 ล้านบาทซึ่งรวมกว่า 3 สัญญา โดยสัญญาที่ 1 ในช่วงเด่นชัยถึงงาวเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าสัญญานี้เนี่ยจากผู้ซื้อซองทั้งหมด 17 ราย ก็ได้ผู้ที่ยื่นซองประมูลทั้งหมด 2 รายนะครับ โดยเป็นกลุ่มกิจการร่วมค้า ITD กับ NWR ซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน กับบริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน หรือ NWR ที่เสนอราคาต่ำสุดที่ 26,568 ล้านบาท จากราคากลางที่ 26,599 ล้านบาทครับส่วนสัญญาที่ 2 ช่วงงาวเชียงรายระยะทาง 135 กิโลเมตรสำหรับในช่วงนี้นะครับจากผู้ซื้อซองทั้งหมด 18 รายก็ได้มีผู้ที่ยื่นซองประมูลทั้งหมด 2 รายนะครับโดยเป็นกลุ่มกิจการร่วมค้า CKST Joint Venture ซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทช.การช่างจำกัดมหาชนหรือ CK และบริษัทซิโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชนหรือ STEC ที่เสนอราคาต่ำสุดที่ 26,900 ล้านบาทจากราคากลาง 26,913 ล้านบาทส่วนสัญญาที่ 3 นะครับก็คือช่วงเชียงรายเชียงของระยะทาง 84 กิโลเมตรสำหรับในช่วงนี้ก็มีผู้ยื่นซองประมูลด้วยกันทั้งหมด 2 รายจากผู้ซื้อซองทั้งหมด 16 รายนะครับโดยสัญญานี้เนี่ยนะครับผู้ที่ยื่นซองประมูล 2 รายนี้เนี่ยก็มีกิจการร่วมค้า CKST Joint Venture ที่เสนอราคาต่ำสุดที่ 19,390 ล้านบาทจากราคากลาง 19,406 ล้านบาทโดยหลังจากการยื่นข้อเสนอประมูลของทั้ง 3 สัญญานี้แล้วคณะกรรมการก็จะไปพิจารณาคัดเลือกตรวจสอบคุณสมบัติประเมินคุณสมบัติทางด้านเทคนิคและข้อเสนอด้านราคาโดยจะใช้เวลาประมาณทั้งหมด 1 เดือนโดยคาดว่าจะประกาศผลผู้ชนะการเสนอราคาได้ในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้และหากไม่มีการยื่นอุทธรณ์ใดๆจะสามารถลงนามในสัญญาการก่อสร้างโครงการทางรถไฟเด่นชัยเชียงรายเชียงของได้ประมาณวันที่ 2 สิงหาคม 2564 นี้โดยอย่างไรก็ตามสำหรับโครงการทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของจะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 6 ปีคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดให้บริการได้ในปี 2571 ครับส่วนทางด้านของโครงการทางรถไฟสายใหม่ช่วงบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมระยะทาง 355 กิโลเมตรวงเงินก่อสร้าง 54,600 ล้านบาทสำหรับช่วงนี้ในวันที่ 25 พฤษภาคมนี้จะมีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ผ่านทางเว็บไซต์ของการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยสำหรับงานสัญญาการก่อสร้างของบ้านไผ่มุกดาหารนครพนมจะมีการแบ่งงานก่อสร้างสัญญาออกเป็น2สัญญาด้วยกันนะฮะได้แก่สัญญาที่ 1 ช่วงบ้านไผ่หนองพอกระยะทาง 180 กิโลเมตรและสัญญาที่ 2 ช่วงหนองพอกถึงสะพานมิตรภาพ 3 ระยะทาง 175 กิโลเมตรโดยเบื้องต้นคาดว่าจะประกาศผลผู้ชนะในวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 และจะลงนามสัญญาการก่อสร้างในวันที่ 6 สิงหาคม 2564 คาดว่าจะใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณ 4 ปีและจะเปิดให้บริการในปี 2569 ครับเรามาต่อกันในข่าวที่ 2 กันนะครับก็จะเป็นข่าวในเรื่องของการอัปเดตโครงการทางรถไฟทางคู่นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการแบ่งโครงการรถไฟทางคู่เนี่ยออกเป็นทั้งหมด2เฟสนะครับโดยสำหรับโครงการทางรถไฟทางคู่ที่มีการก่อสร้างอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับจะอยู่ในเฟสแรกนะครับโดยในเฟสแรกนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด7โครงการนะครับจากทั้งหมด7โครงการเนี่ยนะครับก็มีการก่อสร้างแล้วเสร็จไป2โครงการนะครับส่วนอีก5โครงการที่เหลือนะครับก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างโดยโครงการแรกนะครับก็จะเป็นช่วงมาบกระเบาชุมทางจิระระยะทาง 132 กิโลเมตรสำหรับช่วงนี้นะครับก็จะแบ่งงานก่อสร้างสัญญาย่อยๆออกเป็น3สัญญานะครับโดยจะเป็นช่วงมาบกระเบาคลองขนานจิตสำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะครับก็คืบหน้าไปแล้ว 86% ล่าช้ากว่าแผน 2.98% สัญญาที่ 2 ช่วงคลองขนานจิตถึงชุมทางจิระสำหรับช่วงนี้ยังไม่มีการเริ่มก่อสร้างนะครับเพราะว่าติดปัญหาสะพานข้ามทางรถไฟหน้าสีมาธานีโดยตอนนี้ก็มีการปรับแบบการก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเสนอกระทรวงคมนาคมส่วนสัญญาที่ 3 ก็เป็นงานอุโมงค์ปัจจุบันก็คืบหน้าไปแล้ว 69% แต่ว่าล่าช้ากว่าแผน 11.41% นะครับส่วนโครงการที่2นะครับก็จะเป็นงานก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพระยะทาง 146 กิโลเมตรสำหรับในช่วงนี้นะครับก็จะแบ่งงานก่อสร้างออกเป็น2สัญญานะครับโดยจะเป็นช่วงบ้านกลับโคกกระเทียมตอนนี้ก็คืบหน้าไปแล้ว 50% ซึ่งถือว่าเร็วกว่าแผน 20% เลยทีเดียวนะฮะส่วนสัญญาที่ 2 ก็จะเป็นช่วงท่าแคปากน้ำโพปัจจุบันก็คืบหน้าไปแล้ว 65% ช้ากว่าแผน 0.91% ส่วนโครงการที่3นะครับก็จะเป็นงานก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ช่วงนครปฐมหัวหินระยะทาง 169 กิโลเมตรสัญญาที่ 1 คือช่วงนครปฐมถึงหนองปลาไหลปัจจุบันคืบหน้าไปแล้ว 83% นะฮะซึ่งเร็วกว่าแผน 0.47% ส่วนสัญญาที่ 2 ช่วงหนองปลาไหลถึงหัวหินปัจจุบันก็คืบหน้าไปแล้ว 83% ซึ่งเร็วกว่าแผน 0.47% เหมือนสัญญาที่ 1 เลยครับส่วนโครงการที่ 4 นะครับก็จะเป็นงานก่อสร้างช่วงหัวหินประจวบระยะทาง 84 กิโลเมตรมีอยู่สัญญาเดียวก็คือช่วงหัวหินประจวบนั่นแหละครับความคืบหน้าล่าสุดก็คืบหน้าไปแล้ว 13% ช้ากว่าแผน 13% และโครงการสุดท้ายนะครับก็คือโครงการที่ 5 โดยเป็นงานก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่ช่วงประจวบถึงชุมพรระยะทาง 167 กิโลเมตรช่วงนี้มีการแบ่งงานก่อสร้างออกเป็น 2 สัญญานะครับโดยสัญญาที่ 1 ก็จะเป็นช่วงประจวบคีรีขันธ์ถึงบางสะพานน้อยความคืบหน้าล่าสุด 76% เร็วกว่าแผน 1.16% และสัญญาที่ 2 เป็นช่วงบางสะพานถึงชุมพรล่าสุดคืบหน้า 68% ช้ากว่าแผน 0.54% นะครับส่วนโครงการรถไฟทางคู่ในเฟสที่2เนี่ยนะครับก็มีอยู่หลายโครงการนะครับแต่ว่าสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะขอมาอัปเดตเฉพาะในส่วนช่วงขอนแก่นถึงหนองคายแล้วกันนะครับเพราะว่ามีความคืบหน้ามากที่สุดนะฮะแล้วก็กระทรวงคมนาคมพยายามผลักดันให้มีการเร่งให้ก่อสร้างโดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะรองรับกับโครงการรถไฟลาวจีนที่จะก่อสร้างแล้วเสร็จในปลายปี 2564 นี้ด้วยนะฮะโดยสำหรับโครงการรถไฟทางคู่ขอนแก่นหนองคายในตอนนี้เนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของทางสภาพัฒนาการทางเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์นะฮะโดยในตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการตอบคำถามของสภาพัฒน์ใน2ประเด็นด้วยกันนะฮะก็คือเป็นในทางด้านของโมเดลธุรกิจในการใช้รางรถไฟหลังรถไฟทางคู่เฟสที่1แล้วเสร็จกับความคุ้มค่าทางด้านเศรษฐกิจเมื่อมีการดำเนินการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่เส้นทางสายขอนแก่นหนองคายนะฮะซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็ได้เร่งให้การรถไฟเนี่ยไปทำคำตอบกับทางสภาพัฒน์ให้พิจารณาอย่างรวดเร็วที่สุดเพราะว่าในตัวของโครงการรถไฟทางคู่สายนี้เนี่ยนะครับก็มีความพร้อมที่จะสามารถนำไปเสนอกับครม.ได้ตั้งนานแล้วนะฮะแล้วก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆเช่นการรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA เนี่ยก็มีการผ่านการพิจารณาแล้วด้วยนะครับดังนั้นนะฮะสำหรับโครงการรถไฟทางคู่สายขอนแก่นหนองคายจะเป็นยังไงกันต่อไปก็มารอติดตามดูกันนะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวทั้งหมดสำหรับในวันนี้นะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาทางใต้ล่างในคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ